โก้กันว่ะ ก็จะเหม็นสาบคนจนปะวะพี่ ไอ้เหี้ยโกโก้เกินว่ะ
<laughs> เออเฮียผมมีเรื่องจะคุยด้วย
เออเอ้ยจิม
เอาครับเฮียว่าไงครับ
ที่นี่จูนรถได้นะเอาลองเอารถไปขับป่ะ
โอ้โหไหนเงินนะ
เอ้ยร้าน
ถามเรื่องจูนอ่ะ
ลองเอาคันนี้ลองขับดิอาร์มสองอ่ะ
เอาคันไหนคันเดียวโอ้โห
เนี่ยอาร์มสองลองดูขับดูมันไม่เหมือนประเทศอื่น
เดี๋ยวทำรถให้ว่างก่อนนะ
จริงลองดูมันไม่เหมือนประเทศอื่น
โอ้เดี๋ยวลองหน่อยนะครับ
คันนี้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 
ไหน โอ้เดี๋ยวผมขอทำรถให้ว่างก่อนนะ
พี่ชายรับเท่าไหร่อ่ะ
ได้ลองลองดูลองดูลองดู
เอ อเฮียเออเดี๋ยวน้องเขามาจะปล่อยกล่องเตรียมอาวุธ
มึงจะไปเปล่าไอ้เอ็กซ์ขึ้นมา
เฮียรับเปล่า
อ่องเตียววุฒ
เดี๋ยวเราทำรถให้ว่างไปลองรถ
เออ
ตอนนี้ราคาแม่งไม่รู้เท่าไหร่เลยอะ แล้วรับเราก็ไม่รับสูงอะ
ใช่เพราะตอนนี้ไม่
ผมรับ 6-7 พันเองครับมันตอนนี้มัน คือตอนนี้มันก็ไม่รู้จะรับไปทำไมแต่ถ้าสมมติช่วยซื้อได้มันก็ช่วยซื้อได้ครับประมาณ 6-7 พัน
อ๋อประมาณ 6-7 พันใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนี้ผมยังไม่รู้
รับรับมาเป็นของขวัญวันเกิดหนูอะ
อืม
เดี๋ยวเราได้ผมถามแล้วกัน
เออ
ถ้าสมมุติถ้าติดถ้าสนใจก็ค่อยติดต่อมาก็ได้ครับ
อ่ะเบอร์อะไรฮะ
21903ครับ
ชื่ออะไรอ่ะพี่ชายชื่ออะไร
ผมชื่อโทนี่ฮะ
219เลยนะ
21903ผมรับกล่องละ6,000อะ ถ้าสมมติจะขายตอนไหนก็ว่ากันผมไม่รีบอะ รับเรื่อย
โอ้แต่ไม่ได้ป
ๆเป็นไงเร็วปะ
รับเลี้ยวใช่ไหมโอ้เร็ว
เร็วจัดเลยอะพุ่งแบบพุ่งจัดเลยอะ
ต้นดีมาก ใช่แต่ว่าเลี้ยวไม่ดี
เออใช่มันอย่างเงี้ยแหละมันก็ต้องปรับกันไปน้องชาย ขับให้ชิน
เฮียแล้วที่นี่เขาทำอะไรกันน่ะปกติ
แล้วเมื่อก่อนมีอะไร
อ๋อ
แล้ววะ
ไอ
แป๊บนึงคุยทีแป๊บนึง
ผมทักข้อความเข้าแล้วใช่ไหมฮะ
นี่ก็ พวกแร่เหล็กเหมือนเดิมน้องชายเข้าครับเข้า
โอ้ แร่เหล็กเหรอ
ถ้า6,000จะขายตอนไหนก็ค่อยติดต่อมาแล้วกัน
เราไม่ต้องฟาร์มแร่เหล็กแล้วเราฟาร์มหญิงดีกว่า
อันนี้ก็น่าสนใจให้ตังค์ไปแล้วใช้เป็น เอ้ยแต่อย่าลืมนะมันมีหลอดเครียดด้วยไปคลายเครียดด้วยที่ผับ
อ๋อใครเครียดเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยข่าวเขาว่าแม่ผมอยู่ที่นี่ใช่ไหม
แม่เราชื่ออะไรนะ
โอ้ชื่อสีสมอนไง
อืม
อ๋อเจ๊สี อยู่เป็นสภา
อืม
เอาเป็นสภาเหรอ
เป็นสภาเป็นสภาใช่แต่ไม่รู้อยู่
อ๋อ
เออป๊า
ว่าตอนนี้ไม่
ถ้าบอก
ป๊าคือใส่หัวเลย
น่าอยู่มั้ง
จิมมี่จะบอกข้อหนึ่งเลยได้ไหม
อ๋อว่าไงครับ
เออตอนนี้เจ๊หมอนเป็นเมียผมครับ
เออว่ะ
พ่อสิลูก
บอกเลย
ไอจิมเจอ
เอออัน
อ๋อ
พ่อว่ะ
นี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงแล้ว
กระเป๋า128นะครับพ่อครับ
เออแล้วพ่อเราอ่ะมีเมียสี่คนมึงดูดิมึงดูดิ
อ๋อ
เชี่ยโหดนะ
ผมไม่เป็นไรหรอกใครให้เงินผมก็เรียกพ่อ
ผมก็คันละหมดเหรอ
มีเมียสี่คนลูกอีกเท่าไหร่
กูก็คันละหมดเหรอ
ลูกตอนนี้เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมด36ไอ้ชัด
โอ้
เอาหกแล้วเหรอ
เออ36นับรวมแล้วทั้งหมดแล้ว
กู
36
ลูกคนที่เท่าไหร่วะเนี่ย
เย็ดเค
นี่กันนะถ้าสมมติจิมมี่มาก็37อ่ะ
เย็ดแม่อะไรครับเนี่ย
อ๋อ
พี่ชายพี่ชาย
เฮีย
ครับ
อ๋อแล้วพ่อกูชื่ออะไรวะเนี่ย
พี่ผมเขาเปิดเผลอเปิดไปแล้วไปสองกล้องอ่ะเอาปะ
ถ้าเปิดไปแล้วไม่เอาครับผมจะรับแค่กล่องเท่านั้น
อันนี้กูได้พ่อ
อ๋อโอเคฮะ
ครับ
เพิ่มอีกคนเหรอวะรอบที่แล้วกูยังนับไม่เสร็จเลยว่ากี่คนเนี่ย
เออเออเออเอาเรื่องที่คุยก่อนเถอะเอยพอดีผมมาแล้วอุ๋งมาเล่าให้ฟัง บอกว่าแก๊งเพื่อนพุดดิ้งอ่ะ มาเปิดหน้าอุ๋งแล้วคือ อุ๋งไม่ได้ตั้งใจแล้วทีนี้ เขาบอกว่าเขาจะตีอุ๋งเรื่อยๆอ่ะซึ่งผมถามลูกแล้ว ลูกผมอ่ะไม่ได้ผิด เพราะถ้าลูกผมผิดอะผมตีลูกผมด้วย
อืมอืม
อ่ะ แล้วทีนี้คือก่อนหน้าเนี้ย แก๊งเขาอะแก๊งเพื่อนพุดดิ้งเขาเนี่ยเคยมีปัญหากับผมรอบหนึ่งแล้ว ผมก็เคยเตือนไปแล้วบอกว่า คุณอย่าไปปากดีอย่างนี้กับใครนะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้ใจดีอย่างผมก็ได้ พอรอบที่แล้วอะพุดดิ้งขอไว้ ผมก็เลยเบรก
ไม่แต่รอบนี้เขาเล่ามาก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่สรุปให้ฟัง
อ่ะไม่แล้วคือทีเนี้ย คือสรุปแล้วอ่ะ เขาก็เลยตีลูกผมสลบใช่ไหมแล้วเดี๋ยวผมจะตีคืนบ้าง
อันนี้ใครเนี่ยสองคนข้างหลังกันเนี่ยใคร
ลูกแมว
อ๋อไกลคน
ป้ากะทิมั้ง
อ๋อแมวมีคนเลี้ยงยังอะครับ
ไอ้ถ้า
ต้องจะบอกว่านั่น ไอเรื่องที่ไอแก๊งอะไรของเพื่อนพุดดิ้งอ่ะ มันมีปัญหากับพี่สาวเมื่อคืนพี่เบฟ
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ก็ถ้าเจอกันก็ทืบเหมือนเดิม อะไรเงี้ย
ถ้าเจอตอนนี้คือผมกระทืบเลยนะ
แล้วแต่เลยอันนี้เป็นเรื่องของเรา
ไม่คือก่อนหน้านี้ผมจะถามก่อนนะคือ พุดดิ้งหรือว่ารู้สึกว่ามีในนั้นคนหนึ่งเป็นแฟนกับ
มียาคู
พี่สกอตด้วย
ยาคู
ใช่ไหม
แฟนพี่สกอต แล้วก็พุดดิ้งแฟนจอนมั้ง
เออผมแค่ถามแค่ว่ามันจะมีปัญหาไหมแค่นั้นแหละ
ไม่แต่ถ้าเรื่องเป็นแบบนี้เราก็ต้องสั่งสอนไม่ใช่ปล่อย
อืมโอเค
ใครผิดก็ตามผิด
จะไปวอร์โซนไง
นั่นแหละ
เฮียวอร์โซน
ผมจะถามเฮียแค่ว่ามันจะมีปัญหา ทีหลังไหมกับสองคนนะเพราะผมก็เคารพเขาไง ผมก็ไม่อยากให้มีปัญหา แต่สมมติว่าเฮียบอกว่าทำได้ผมจะทำเลย
ไม่เอาเลยไฟเขียว ถ้าสมมติมีอะไรเดี๋ยวค่อยมาคุยกันข้างนอกเดี๋ยวพี่ช่วยคุยจบ
ได้ครับ
ง่ายกว่า ทำเลยครับ ถ้าสมมติเขาทำอะไรเขาต้องได้รับผลที่เขาทำ
ชวน
เพราะว่าเนี่ยผมถือว่า
นิ่งมาล่ะ
ผมเตือนเขาไปแล้วนะรอบที่แล้วอ่ะผมเตือนไปแล้วด้วยว่าเขาปากดีจัดเลย
อืมก็นั่นแหละจัดการซะ ทำเลยเต็มที่แต่ก็เบามือหน่อยเป็นผู้หญิง
ได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งคือกระทืบลูกผมไม่ว่า บอกว่าเดี๋ยวจะตามกระทืบเรื่อยๆด้วย
เยี่ยกลวย
อืมเอาเลย
โอเคถ้างั้นก็โอเคไฟเขียวปะอุ๋ง
มันมาแล้ว พี่ช่วยกูด้วย
เมียคนที่เท่าไหร่เนี่ย
เมียไว้ก่อน
ไอ้กลวยมาแล้วหนี
ใครอะใครวะ
เสียงใครอะ
หยุดห้ามหนีไอ้ก้อยน้องชาย ไอ้ก้อยน้องชาย
ครับ
มาพี่ดิ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาที่พี่ดิมึงจำแฟนมึงได้ปะกลิ่นตัวแฟนมึงอันไหน
นี่ไงแฟนผม
เย้เช็ดแค่
แต่งตัวแซ่บด้วย
เช็ดแค่สุดตีน
ดมมือไปทีนึง
นิดหน่อย
ดมมือไปทีนึง
หัวไหล่อีกทีนึง
ไอ้เหี้ยครับไป
กล่องหนึ่งฮะ
กล่องหนึ่ง
อ่ะฮะ
6,000
6,000เหรอ7ได้ปะ7ได้ปะ
ไม่หกถ้าไม่หกก็ไม่เอาละไปละไปเถอะหกเอาเปล่า
ไปแล้ว
เดี๋ยวผมไปถามพี่ก่อนอ่ะ
โอเคไปถามเลย
ไปแล้วเอาเถอะ
เฮ้ยจะหนีไปไหนแฟนอยู่นี่คุณ
โอ้ยเฮียผมไปต่อยเทนนิ่งก่อนนะ
ได้ครับน้องชาย
ครับผม ไป ลงไป รีบไปเลย
กลิ่นเดิมปะ
ได้ฮะ6 6 6 6
กลิ่นเดิมครับกลิ่นเดิม
ไอ้กล้วย
เลข152
จ๋า
152นะ
152ครับ
แต่งตัวโคตรแซ่บเลยอะสีชมพูนะ
เลขอะไร
ชอบ
โอ้โหเผื่อไปกดใช้แกโอ้
จบ <laughs> จบจบ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย นี่กวยนี่แฟนมึงกับใครเนี่ยกวย
สองคนเลยแฟนผมสองคนเลย
ใช่เหรอชื่ออะไรบ้างนะ
ใช่ครับ อันนี้ชื่ออะไรนะ กะทิ
อุ้ย
โอ้ย
โทษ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  โทษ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  ไอ้เหี้ยโทษที โทษ ไอ้เหี้ย
ดีเอ็งมันแชร์ในกลวยด้วยเหรอ
บอกเขาไป
คนขอเป็นตัวหน่อย152นี่ใครอ่ะไอ้นู่นอ่ะใส่ถุงมือขาวด้วย
กลวยแล้วก็ยืนตรงนี้กลวยจะส่งข้อความทำไมเนี่ยฮะก็มีอะไรก็พูดดิ
อ๋อ ชื่ออะไรเรา
ชื่อโอลีฟครับ
เอาลีฟ
ไอ้กลวย
ทำไมอะใครครับ
สกปรกอย่ามาใกล้กู
คนเดียวครับตอนนี้อยู่คนเดียว
อ๋อ
ใช่ใช่แก๊งยังไม่มาหรอก
อ๋อครับ
ครับ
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 กะทิมันส่งข้อความมาบอกขอหอมหน่อย
ครับ
ครับ
เฮ้ย มึงตลกเหรอ
ขอโทษพี่ชาย ขอโทษ
แม่ ไอ้สัตว์ ไม่ได้ก็ไม่ นี่ใครวะเอาผม
เก็บอย่างเดียวนะ
ไม่เป็นตัวเยอะเปล่าไม่เป็นตัวเยอะไหมครับฮัลโหลใครมีเปล่าวะ
ถาม
ไม่เป็นตัวเยอะไหมฮะ
มี6 อันค่ะ
เอามา6 อันแล้ว
โอเคค่ะ
152ครับไม่เอาเป็นผมเอาแค่5 อันแล้วกัน
5 อัน
152ฮะ
นี่ค่ะเลข12ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อีกอันนึงอ่ะผมจ่ายไว้ให้เลี้ยงคุณแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ช่วยลูกแมวด้วย
แม่
ไอ้กล้วย
กล้วยเหรอ
คุยกับแฟนดีๆดิแฟนมันเขิน
กูอยู่ก็ขอหอมไหล่แม่หอมนะ
เออ
โอ้ย
มาเร็ว
คิดถึงอะไรขนาดนั้นวะ
เขิน
คิดถึงสุดๆเลยไม่ได้เจอตั้งนาน
นะความคิดถึงมันห้ามกันไม่ได้จริงๆนะ
มาเร็ว
แมวคนนี้แมว
คุณคุ้นอย่าง
ด้วยความคิดถึง
นี่ดูดิร้องเพลงโคตรลึกซึ้งเลยว่ะ
มันเร็วมันเร็วมันเร็ว
เชี่ยแม่งหยอกล้อกันน่ารักจัดอะแฟนกันหยอกล้อกันเหรอวะ
เป็นไง
เชี่ยมึงสุดยอดว่ะน้องชาย เชี่ยเป็นการหยอกล้อแฟนมันน่ารักจัด
ขอหอมไหล่ก็ไม่หอม
เอาดิเอาดิเอาดิ
เร็ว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 หลังหูก็ได้หลังหูก็ได้เร็ว หลังหูหลังหู
ไปไกลๆดิ
อันนี้แฟนลูกแมวเหรอ
ไม่ใช่
เออมีอะไรเปล่า
เขาเป็นแฟน
มึงมีอะไรเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แฟนลูกแมวมีอะไรเปล่า
อ๋อ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นน้องชายอย่าไปเก่าอย่าไปเขาแค่ถาม เขาบอกว่า
ถามไม่เฉยไง
เขาถามว่าคุณโชคดีมากเลยลูกแมวที่ได้เขาเป็นแฟนช่วงนี้ที่วันนี้ที่น้อง
คือทรงผมคุณแบบมีสไตล์มาก
ใช่ปะล่ะ นี่ดูดิ นี่ดูดิดูดิเป็นมาร์กก็ได้
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยดูดิข้อหยอกล้อ
อันนี้เสียงคุ้นๆนะครับ
หอมไหล่หอมไหล่
ผมเหรอ
ใช่ใช่โทนี่ป่ะ
ผมครับตอนนี้เอง
อ๋อผมเคยต่อยเล่นกับโทนี่อยู่นั่นน่ะ
ที่นี่เหรอหรือที่นู่น
ที่นี่ครับที่นี่
ขอมือทีเดียวทีเดียวขอมือทีเดียวเลิกเลย
สนามใช่ไหมครับเทนนิสป่ะ
ใช่
เอามาโดนจมูกมานะ
ครับ
โอเค
แล้วอันนี้เป็นพี่ของอังอังใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคโอเค
ต้องมาอะไรแบบนี้ด้วย
เอางี้ ถ้าเราเจอหน้ากันอะขอหอมนิ้วทีเดียวพอ
เออ
โอเคไหมตกลง
จะให้หอมนิ้วหรือจะให้เลียแก้มเอาเลือกสักอัน
แต่ถ้าหนีขอเลียหลังหู
เออเอา
ยังไงยังไง
มีตัวเลือกอื่นได้ไหมอ่ะ
สุดยอดว่ะ
ไม่มี
สุดยอดสุดยอดเวลาเลขอะไร
โห
เลขสี่
หรือจะเอาแบบหนักกว่านั้นนะ
คืออะไร
คุณเลขอะไร
จักรแล้ เอาไหม
เลขอะไรเราอะเลขอะไรเลขอะไร
โดนจักรแล้เอาไหมเอา
ไม่เอาไอ้คุยทุเรศว่ะ
ขอบคุณค่ะเฮ้ยลูกแมวไอ้ที่เครียดไปดีกว่าไป
แม่ง
ไปใครเครียด
ไอดอลผมเลยนะคนนั้นอ่ะ
ใครคนรู้เหรอ
ใช่ใช่ไอดอลเลย
เปียวเปียวเปียว
ไอ้รถไว้ก่อนอย่าไปรถนี่โดนขโมยแน่เลย
โอ้โห
เรายัง ไอ้โกยไปตามดิ
เซ็งเลยไปไหนไม่รู้นะ
ไปพับ ขับรถมา
ไอ้โกย
บนรถมา
โอเคครับรถไม่แรงเดี๋ยวหาเอาแถวนี้แหละ
เอ้ยอะไรแวนไอ้โกยมาดิ ไป
ไปขึ้นคันนู้นคันนู้น
เฟี้ยวเฟี้ยวอ้าวไอ้สัตว์ยัง
หยุดแม่เฮียกลวยดูดิดูขับรถดิ
ไม่
โฟดโฟดโฟดไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้าไอ้เหี้ย
เหี้ย
แล้วอิ่มแล้ว
ไปไปไปเสียไปไปกลัวไปเร็ว
ตัวฟื้นกระทืบมันมึงงาแดกฮัลโหลใครอ่ะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะฟังอยู่อ่ะ โอ้
เฮ้ย เฮีย แต่ขึ้นรถทีไรเจอขึ้นตลอดเลยวะขึ้นไหนวะเนี่ย
เราอะไรอ่ะแม่งดักฟัง
ฮัลโหลคน เรียกขึ้นไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โหผมเชื่อคอมไปเลยวะไม่ขับรถกระตุกกระตุก
ไปจอดไปจอดข้างหลังไปจอดข้างหลัง
ไปไม่มีโอ้ยป๋าโทษ
ลงมา
โอ้ยไปซื้อมาใหม่
คุณเอาไอ้กลวยมาทำไม
ไอ้กลัวเลี้ยงเบียร์ดิไอ้กลัวเลี้ยงเบียร์สาวๆดิ
ปามากินเบียร์กินเบียร์เดี๋ยว
ไอ้กลัวเลี้ยงเบียร์สาวๆดิ
เอากี่ขวด
เลี้ยงเบียร์สาวเลี้ยงเบียร์สาว
ลูกแมวกี่ขวดลูกแมวกี่ขวด
เต็มมาดีเรามี
213ขอ
มีแร่อยู่ในตัว
เอาน้ำหนักมาฝาก
เดี๋ยวกินจะปากก
ได้นะ
อะไรนะ
อะไรนะกลวย
เอา
ปากกลวย
เอาแร่ใส่ตัวกลวยก่อนนะแล้วค่อยเอาเบียร์
เขาอยู่ค่ะ
ขอขวดเดียวพอกลวยเราเลข
ฮะ
107
มากับลูกแมวแล้วไอ้กลวยก็ตามมา
ไอ้กลวยมึงเปย์หน่อยดิ10 ขวด20 ขวด5 ขวดว่าไป
สวยๆเอากี่ขวดสวยๆเอากี่ขวด
5 ขวด5 ขวด
5 ขวด
เออไปเปย์ไปเปย์ไป ไอ้กลวยมึงเปย์ลูกเมียพอ
เป่าอะไรอ่ะ
เอ้กลวยไม่ต้องหยุด
อ๋อ
ไม่ต้อง เปย์แค่แฟนมึงพอน้องชาย
โทษทีนะโทษทีนะลูกแมวไม่อิ่มบอกนะ
คนอื่นนะ ให้เขากินเอง
โอ้โห ไม่พอเติมได้ตลอดนะครับลูกแมว
เอ้ยถูกต้องถูกต้อง ไอ้กลวยแม่งรวยจริงๆ
เผ็ดแน่แน่เผ็ดแน่แน่
มอมดิไอ้กลวยมอมเอายาปะพี่ซื้อยาให้เอาปะมอมแม่งเลยเอาปะ
มอยังลูกแมว
ไม่เอาเอาปะเอาปะเอาปะ
มีอะไรต่างๆ
เดี๋ยวไปเอายาเดี๋ยวไปเอายาเดี๋ยวไปเอายาที่รถให้ปะ
ไอ้กลวย
จ๋า
ไหนบอกว่าจะเป็นคนดีไง
เป็นคนดีครับ
แต่ละอย่างหาทำนะ
เมายังเมายังเอาอีกไหม
พอแล้วพอแล้ว
เร็วๆเอาอีกเอาอีก ยังไม่เกิดนะมั้งนะ
อ้าปากมึงเอามืออ้าปากแล้วเทใส่คอดิไอ้กลวย
เร็วเร็วเร็ว ลูกแมว
อะไร
เพิ่งอาบน้ำเหรอแป้งเต็มสะดือเลยอ่ะ
นี่ เห็นด้วยขาวด้วย
โอ้ยดูนะ
กล้วยเจ้าอื่นก็มีให้มองไหมไม่มองอะไรแต่ละอย่าง
อะไร
ก็ชอบอ่ะ
ชอบอะไร
โชว์สะดือสะด้วย
ใช่
เมื่อกี้เราคุยกันด้วย
เออไฮเทคสุด
โอ้ยเมาอ่ะ
เอ้ยเลี้ยงเบียร์กลัวเลี้ยงเบียร์ดิกลัวเลี้ยงเบียร์ผู้หญิงดิเลี้ยงเบียร์ผู้หญิงดิ
เอาเบียร์ไหมจ้า
เด้เบียร์เพียว
เอ็งพูดกับใคร
โอ้ยกินเบียร์ไหมกินเบียร์ไหม
เขาเมาเปล่า เออเขาจะเลี้ยงเบียร์เนี่ย
มาเลข11เมื่อกี้เอ็งพูดใครอ่ะก็ชอบอ่ะข้าได้ยินอยู่
เสียเลี้ยงเลยเสียกลัวครับ
ไม่มีเติมได้ตลอด
1 1 0 7
อุ้ยครับ
โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวรวยจัด
กล้วยขอตังค์2,000ดิ
คุยเรื่องตังค์อย่าคุยครับเรื่องเบียร์คุยกันได้
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เอ้ยที่เอ็งหล่อได้ขนาดนี้ก็เพราะข้านะเว้ย
งานกินถ้างานกินเบียร์
เอามาไม่มีตังค์
กลัวเลี้ยง
เลี้ยงเบียร์วันนี้เลี้ยงเบียร์วันนี้เลี้ยงเบียร์สาว
ยอดสุดยอด
ดูดิมีคนสนับสนุน
กระเป๋า73ค่ะ
ไปนะครับ
อะไรนะที่รัก
กระเป๋า73
มีคนหนุนหลังไอ้กลวยอ่ะ
เอา73กลัวผู้หญิงเขาต้องการเออ
จัดไป
ขอบคุณค่ะ
เติมได้ตลอดนะจ๊ะ
เอาไป
โก
พี่กลวยร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
ลูกๆพี่มายัง
จ๊ะ
พี่กลวยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ชา
ลูกพี่มา
ไปไม่มีแสงไฟ
ยังไม่มาใช่ไหม
เฮ้ย
ยังไม่มีใครฟื้น
ฟังก่อนฟัง
หนูฟื้นคนเดียวหลังจากเมื่อคืน
ชาห่มผ้า
นอนเนียกันไปยัน7 โมงเช้า
เอ็ดเคโคตรลึกซึ้งเลยว่ะ
เพลงมีอยู่เพลงเดียว
ชาก่อนเข้านอนไม่ต้องมองดาว
เอ็ดเคสุดยอด
ลืมแล้ว ลืมเนื้อแล้ว
ลืมเนื้อ
โอเคโอเค
มึงเอาง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
คือนึกว่ามันล้อแบบนี้
ลืมแล้ว ลืมเอาอีกไหมเมายัง
พอแล้วพอแล้ว
นี่จะมอมเหล้าลูกแมวเหรอ ลูกแมวกลัวมันจะมอมเหล้า
เอาอีกเอาอีกเอา
เราไม่กินแล้วให้เราทำไมเนี่ย
เอาอีก
กินอีกกินอีกกินอีก
โอ้โห
กินอีกสารสารสาร
เขารู้กลัวมัน จะมอมเหล้าลูกแมวแล้วก็พาไปทำมิดีมีร้าย
ใช่โอ้ยดูหน้ามันด้วยเหมือนคนดีแต่ที่ไหน
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยแต่มันก็ยังเลี้ยงเบียร์นะว่าเสียงเลี้ยงเบียร์นะกินกินทานเถอะ
เอาอีกไหมสุดสวยเอาอีกไหม
นี่ดูดิดูดิใจปอด
โลโกไอ้กลวย
ใจปอดใจปอดให้เลี้ยงเบียร์เขาเลี้ยงเบียร์พี่
เลี้ยงเบียร์เลี้ยงเบียร์เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไม่เป็นไร
พอแล้วค่ะ
แล้วรู้ไหมเมื่อวานกลวยมันทำชั่วอะไร
มันทำอะไร
มันสอนยูอิให้บิดปิ่นโต
อ้าวบิดปิ่นโตต้องเปิดฝามากินก็ถูกไงก็ถูกแล้ว
ใช่
ไอ้เหี้ยปิ่นโตไงมันก็ต้องเปิดฝาก็ถูกด้วยว่ะเออ
เอาผิดคนเปล่า
เฮ้ยให้ช่างรักดีๆนะทำอะไรผมให้กลวยเรียนต้นคอแล้วเอา
โอ้โห
เอาดิเอา
เอาเลียจริงนะเอาเลียจริงนะ
เอาดิทำผมบอก
เบียร์ขวดนี้เบียร์ขวดนี้11 11
องไปไป เดี๋ยวมีอะไรโทรหาอีกอะ
โอเคเอาใช่มีอะไรโทรมา
เติมให้ไม่อั้น
ไปชนก้อนหินล่องหน
พูดให้กวย
เฮ้ยนมกินเบียร์ป่ะนม
ขนลุกเลยวะ
ไอ้นม
เฮ้ยน้อง
กินเบียร์เปล่า
น้องไอ้กลัวมันรวยมันเลี้ยงมันเลี้ยง
ซื้อเนี่ยซื้อตรงนั้น
เออ ใช่ซื้อมันบอกวิธีซื้อเป็นห่วง เรียบร้อยโดนกระทืบ
เมาแล้วไม่เอาใครด้วย
ใช่เหรอไม่เอาเลยเหรอแล้วไม่เอาคนนี้ด้วยเหรอเอาป่ะล่ะ
เอาเนี่ยเอาแน่ ลำแน่ ลำแน่ลูกแมว
อ่ะเต็มที่ไว้เต็มที่น้องชาย
กลัวว่ะ
บอก
เอาอีก
ไม่พอเบิกแล้วกัน
ดูดิทำงานต้องเจอคนแบบเนี้ยต้องทำ
เอาอีกเอาอีก
พอแล้ว
เอ้ยเลี้ยง
ยังไม่เมาเลย
กิน
เมาแล้ว
กินนี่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 
เมาแล้วเมาแล้ว
กินนี่กินนี่กินนี่
ดึกแล้วเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้าน
กินนี่กินนี่กิน
โอ้ เดี๋ยวพาอินคามันเนี่ย อินคาอินคา
ครับว่าไง
อะไรอินคาวะ
อย่าไปสนับสนุนมัน
แอลของก็เปล่าหมายถึงของก็เปล่าแว่นตาอยู่ใต้รถหรือเปล่าใช่
ไปหาของในรถ
ใช่ใช่
มันพาไปหาของเพื่อเก็บอะไรในรถหรือเปล่า
ไอ้กล้วยมีรถด้วยเหรอ
มีดิ
โอ้โห R32 โคตรสวยคันหน้าร้าน
ใช่
ไม่เมื่อวานไอ้กลวยไปซื้อรถคันละ10 ล้านมาไม่รู้
สีหล่อเท่แบบว่าตอนผู้ชายเท่ๆอ่ะ
ใช่ไหมกลวยบอกไปดิ
ใช่ซื้อมาแล้ว
นี่มันเสียกลวยนี่หว่า
ใช่ครับ เมายังเอาอีก
พอแล้ว
ไอ้เหี้ยเจนนะชัดเจน
เอาอีกเอาอีก
กลัว
เดี๋ยวพาในรถเดี๋ยวพาในรถเดี๋ยวพาหาของในรถ
ไปหาไว้หา
ไปคำหาของในรถใช่ไหม
อืม
สวัสดีครับ
ที่มันตกอยู่ข้างล่างอะเหรอ
ฝากติดตามด้วยนะใครเข้ามาใหม่
โดนแน่ลูกแมวโดนแน่
ไอ้กล้วยทำไมเอ็งบ้านกามจังวะ
โอ้โห
เขามันข้างรักอ่ะคนมันข้างรักอ่ะนะ ถ้าคนรักมากรักมากก็ต้องข้างมากแบบนี้แหละ
ใช่
ทำถูกแล้วไหม
บ้าด้วยตอนเนี้ย
เอ้ยดูดิ
อุตตา
อุตตาเป็นไง
โอ้โห
เป็นไงเป็นไงกล้วย
หุ่นเซ็กซี่จริงๆว่ะ
สุดยอด
เอาอีก กินมา
พอแล้วเราอิ่มแล้ว
กล้วยขออีกขวดนึงดิ
โอ้ยกล้วย
ขออีกขวดนึงขออีกขวดนึง11 11
พี่กดเลขอะไร
ไม่ต้องกล้วยเดี๋ยวเอาที่ลูกแมว11ครับ
ดูเมื่อกี้ดีๆยังไม่เห็นเมาเลย
เมาแล้ว
เมาอะไรอ่ะ
ฮะ
โอ้ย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  จีจีจี
เฮ้ยลูก
ไม่เอาแบบ
แมว
นี้ไม่เอาแบบนี้
ในลูกแมวบอกไม่ได้คิดอะไรไก่กล้วย
อะไรอ่ะเมื่อกี้
เออโธ่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
ไม่ได้โกรธเรา
เขากอดผมอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยจะแค่สุดยอด ถ้ามีความรู้สึกให้กัน
ขนลุกเลยอ่ะ
มันก็ควรบอก
ขนลุกเลยอ่ะ
อย่าเข้ามาใกล้
สวัสดีนะครับแกงนางฟ้าที่น่ารักทุกคน ขอรักหน่อยได้ปะ
อุ้ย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 
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
กอดอีกแล้วว่ะ
สุดยอดเลยว่ะ
ไหวกลวยอ่ะแม่ง
ไอ้กล้วย
โหลโหลโหล
เออสักหน่อยมีอะไรพูดหรือเปล่า
โหลโหลโหล
นี่ฟังน้องผมหน่อย
โหลโหลกลวยกลวยรักลูกแมวนะครับ
เช็ดเคสุดยอดครับ
กลวยรักลูกแมวนะครับ
สุดยอดครับ
รักสุดๆรักสุดๆรัก
ไหนร้องเพลงจีบลูกแมวเพลงดิ
ไม่รู้อ่ะนึกไม่ออกอ่ะ
แย่ว่ะ
เอออ่อนหวานร้องเพลงก็ไม่เป็น
เฮ้ยไอ้กล้วยเขาพูดมาอันนี้สักหน่อย
รักนะครับ
เพลงขอเพลง เพลงจีบลูกแมวหน่อยดิ
นึกเพลงไม่ออกอ่ะตันไปหมดเลย
เพราะมองไปทางไหนก็มีแต่ลูกแมวเหรอ
ใช่ครับ
เช็ดเคสุดยอดว่ะตันไปหมดอ่ะเชี่ยน่ารักว่ะแม่งเป็นคู่รัก
รักนะครับ
ให้แต่งเพลงให้เลยเหรอ
รักสุดๆนะครับ
แค่แต่งเพลงสด
เหล่านี้นะ
รักเธอคนนี้24 ชั่วโมง
เช้าสายบ่ายเย็น
I love you
เจ็ดเคดูดิ
Love you รักนะครับ
สุดตีนสุดตีนกอยความรักมึงแม่งพี่เห็นว่า
ไปนะลูกแมว
ไป
ไปไหน
ไปปะเนี่ย
ไปไหน
พี่ขี่ไปข้างหน้าน่ะข้างหน้าน่ะข้างหน้า
ไม่ไป เดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อน
พี่ พี่ชายกูมาชัวร์เลยเมื่อกี้
โอ้ยฮิปฮอป
ตัวแม่งติดบลูทูธไปเหรอวะไอ้เหี้ย นั่งมีลำโพงด้วยเหรอวะตัวมัน ไอ้กวนไปดีกว่าวะเดี๋ยวเล่าวะ ไอ้กวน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 มึงเฝ้ารถเขาไว้แล้วบอกว่าเป็นห่วงไปเฝ้ารถไปยืนหน้ารถเขาไว้ยืนหน้ารถเขาไว้เดี๋ยวรถหาย เออเฝ้าไว้นั่งไว้นั่งไว้ก็ได้ยืนเฝ้าไว้ แค่คิดก็หาแล้ว ทำไมกูแค่คิดก็หาแล้ว ออกข้างหลังออกข้างหลัง นี่
อะไรวะ
ไม่รู้ สามคนนี้ไม่มีพิรุธสุด
เมื่อกี้ไอ้กวนไม่ยอมไปด้วยอะมันบอกจะเฝ้ารถให้คุณลูกแฟนก่อนอะ
รถกันรถของกะทินะ
ไม่มันบอกคนที่นั่งมาด้วยอะ ไอ้แวนมึงไปปิดเพลงข้างในดิ ผับแม่งดังมาก
ต้นหูดำเปล่าอ่ะไอ้ต้นหูดำนี่
มึงไปบอกดิ ว่าเพลงแม่งดังมาก
เอ้าไม่กลับเหรอ
จับสิ
ไปแล้วพ่อให้แล้ว
ครับ
คุณต้องไปสอยกล้วยเปล่า
อะไรนะ
คุณต้องไปสอยกล้วยนี่
อันนี้รถผมไม่เห็นเรื่องไงนะ
ไอ้กวนเอารถมาคุณ ไอ้กวนเอารถมาครับ
รถผม
สีเหลืองข้างหน้าเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ย
นี่มัน
เก่าไปคันนั้นนะ
มันซื้ออาสองต่อผมไปแล้ว
นี่
มันให้ผม2 ล้านอ่ะสองคันเนี้ย
ว้าว
ขับนี้เปิดเพลงเสียงดังดีว่ะ
มันไม่มีตังค์ขนาดนั้น
พี่มิโกะ
มันให้ผมมาจริงๆคุณ
ขาไม่มีอะไร
ไม่ได้โกหกกันนะ
นี่นะ
โอ้โห
จะอู้หูอะไรนะคะ
ก็คนที่ข้างอ่ะ พอมองอีกทีก็ชอบไง เฮียสุดยอดว่ะเชี่ยเฟี้ยว กลิ่นเดิมปะ
โคตรเปรี้ยวเลย
กลิ่นเดิมปะ
ยอมด้วยกินเดิมครับ
เออเช็ดเฮ้เช็ดได้
กลัวเองเช็ดน้ำลายหน่อยเองเช็ดน้ำลายหน่อย
ทำไมอ่ะ
น้ำลายหก
เลย โอ้โห
ไอคีปะ
บ๊ายบายนะครับลูกแมว
ไป พวกเราไปดีกว่า
กลัวเอง
คอตรงไหนอะ ตรงไหนให้กลัว โอ้โถ
ไอ้ดอกฟ้าวะเอาปะ
เออไปดิไป
อ๋อว่าไง
พี่ชัยรู้จักคนชื่อเลียวไหม
เลียว เหมือนจะไม่รู้จัก
ใช่หรอวันนั้นหนูเจอเขาที่ training เขาบอกว่าเขาต่อยกับพี่ด้วย
อ่ะเฮียกูไปดับดิ
ยังไม่แพ้พี่เลยเขาพูดอย่างเงี้ย
ใครนะ
เขาบอกว่าเขาต่อยกับพี่แล้วเขายังไม่เคยแพ้พี่เลย
ไม่ต่อยไอ้ควายเรียบร้อย
เลียว
เอาไม่
แต่เขาต่อยเก่งมากเลยนะ
ก็ต่อยไม่เคยแพ้พี่เลย
เขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าไม่เคยแพ้เลยแค่เสมอกันเฉย
ใครวะ เราต่อยกับแวนไหมอะให้แวนไปต่อย
ฉลามเหรอ
ๆเขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหม
ไม่ถ้าฉลามโหด คนนั้นไม่รู้ ลองดูแล้วกันถ้าสมมติก็พี่ไม่รู้จักอะจำไม่ได้
โอเค
ไม่ได้หรอโอเคฮะ
โอเคค่ะ
ครับ
โอเคนี่ไงตรงนี้ขอบคุณมากมากเลยพี่
ใครวะไอ้เหี้ย ใครวะชื่อเลียว
เออเดียวไหนวะ
มีฉลามคนเดียวที่จำได้ แล้วฉลามมาจำได้ขึ้นใจเลยบอกให้ แม่งทำให้กูเก่งขึ้นแบบว่าเก่งขึ้นจัดเลย
ไอ้โต้
เฮ้ยพูดเยอะไว้สัตว์ ไอ้เหี้ย